เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมกับรองเท้า sneaker แล้วกันนะครับจาก saucony Originals สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านไป Unbox แกะกล่องนะครับ อาจจะไม่ได้ลงสเปครายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ จากแบรนด์ saucony นะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่ saucony ไม่ได้ว่าส่วนใหญ่ 100% ของคลิปในช่องนี้นะครับที่เป็นรองเท้า saucony เนี่ยจะเป็นรองเท้าวิ่งทั้งหมดเลยนะครับ แต่คลิปนี้พิเศษนะครับ ผมเพิ่งได้รองเท้า saucony ที่เป็น sneaker นะครับนี่ saucony Originals มานะครับ นั่นก็คือ saucony Shadow 5000 Patchwork นะครับ Patchwork จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไป Unbox ให้ดูกันนะครับ ก็เห็นหน้าปกแล้วล่ะเนาะสีสันแบบอุ้ยหวานเจี๊ยบนะ ก็เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูเจ้า saucony Shadow 5000 คู่นี้กันนะครับ ก็เริ่มจากตัวกล่องนะ จะเป็นกล่องสีขาวสัญลักษณ์ saucony Original จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เขียนไว้ด้วยนะ saucony Originals นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะระบุชื่อรุ่นนะครับ Shadow 5000 Patchwork นะครับ Patchwork Patch นะครับ Multi เขียนว่าอะไรเนี่ย Multi Barrio นะครับ แล้วก็ไซส์คู่นี้จะเป็น Unisex นะครับ ก็ไซส์ถ้าเป็นของผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็น 7.5 ไซส์ผู้ชายคือ 6 US นะครับ ก็อยู่ที่ 24 เซนนะครับ ราคาป้ายจะบอกราคาอยู่ที่ 4,290 บาทนะครับ โอเค ฟึบ โอ้โห เป็นไง เป็นไง เห็นสีแล้วก็แบบ <coughs> ให้ดูกันก่อนครับ นี่นะครับ Patchwork Pack นะครับจาก saucony Originals นะครับ ตัวนี้ก็คือได้รับแรงบันดาลใจนะครับ จากการเอาผ้าลูกฟูกนะครับ หลากสีมาเย็บติดรวมกันเนี่ย เป็นลูกฟูกขนาดแบบหนาเลยนะ เน้นความแบบสนุกสนาน สีสันสดใสนะครับ แล้วก็ด้วยที่ความลูกฟูกที่มีลูกฟูกเนี่ยครับที่มีความหนานุ่มนะครับทำให้เวลาสวมใส่ก็คือจะสบายนะครับ เนี่ย ดูการเล่นสีของเขานะครับ แบบใครที่เป็นสายแบบ fashionista จ๋าๆนะครับ ก็น่าจะชอบนะ อันนี้ ดูสิครับตั้งแต่บริเวณตรง toe guard เนี่ยมีขึ้นเป็นโครงแข็งด้วยนะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ไล่สีชมพูเข้ม สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง ตัดลงไปนะครับ คือสวยงามมากนะ ดูด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัว reflect สะท้อนแสงขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปักเลยนะ ใช้วิธีการปัก saucony นะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ โอ้ยดึงออกมาดูลูกเล่นเขานิดหนึ่งนะครับ ตัวเชือกรองเท้าก็จะเป็นแบบกลมๆแบนๆกลมหรือแบน <laughs> กลมๆแบนๆครับแล้วก็ลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้าแล้วก็ตรงลิ้นเนี่ยจะระบุ รุ่นด้วยนะ Saucony เห็นไหมเอ่ย Shadow 5000 นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นหลากสีเหมือนกันนะ ตัว Heel Counter นะครับ Heel Counter จะบุฟองน้ำมาให้ค่อนข้างหนาเลยนะครับคือดูสีสันคือแบบสดใสมากนะครับแล้วก็ มีป้ายระบุไซส์อยู่บริเวณนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวลองดูกันใส่ล็อกข้อเท้าน่าจะสบายเลยแหละสำหรับรุ่นนี้นะแล้วก็ตัวชั้นกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวโฟม EVA นะครับที่มีความแน่นแหละเป็นความแน่นก็คือสไตล์แบบย้อนยุคนะครับเนื่องจากว่าเจ้า Saucony ตัว Shadow นะครับShadow 5000 เนี่ยเรียกได้ว่ามีการผลิตออกมาครั้งแรกก็คือตั้งแต่ 1989 นะครับก็กี่ปีแล้ววะ30 เท่าไหร่อะ35 ปี เป็นรุ่นที่แบบว่า Retro นะครับก็คือเอามารีเมคทำใหม่นะครับนี่ ให้ดูรอบๆก่อน สวยงามนะครับสำหรับเจ้าตัว midsole นั่นเองนะครับมาดูที่ พื้นเอาโซนะครับก็ยังเล่นลูกเล่นนะครับจะเป็นยางนี่ ยาง XT 600นะครับ XT 600 ก็คือแน่นอนให้ความทนทานแล้วก็ความยึดเกาะได้ดีนะครับตัวลูกเล่นนะครับเขาก็จะ เป็นลักษณะเหมือนเป็นตัวสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมใหญ่ๆเห็นชัดไหมครับนี่ชัดเลย เนาะด้านบนบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นสามเหลี่ยมหนามๆใหญ่ๆนะครับจับดูเนี่ยหนึบเลยนะครับแล้วก็น่าจะมีความทนทานและการเกาะได้อย่างดีเยี่ยมนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัว เล่นลูกลายอย่างนี้นะครับเล่นลวดลายที่เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้แล้วก็เป็นยางแบบเป็นยางลูกเกือกม้านะครับบริเวณส้นเสริมความทนทานเข้าไปด้วยนะครับขนาดตัวพื้นเนี่ยยังเล่นลูกลายได้แบบเล่นลวดลายได้แบบสวยงามเลยนะผมชอบมากเลยเนาะนี่ จริงๆถ้า สีเนี่ย บางท่านอาจจะมองว่าเป็นสีสำหรับสุภาพสตรีสำหรับผู้หญิงวัยรุ่นเด็กหรือเปล่านะครับแต่มองอีกมุมหนึ่งผมว่าผู้ชายก็ใส่อย่างนี้ได้นะเยอะนะใครที่เป็นแบบสายแฟชั่นสาย sneaker นะครับก็น่าจะมีเล่นคู่นี้เยอะนะครับราคาคู่นี้อยู่ที่ 4,290 บาท ผมว่าน่าจะแบบเนี่ยใส่สบายเลยเพราะว่าถึงแม้ตัว midsole จะดูค่อนข้างแน่นๆใช่ไหมครับแต่ว่าตัว soft เนี่ยถอดได้ปะวะ soft ถอดได้โอ้โหถอดได้ก็ถอดสิ ดู soft สิครับ Soft คือหนาเลยนะนี่ soft หนาแล้วก็เป็นวัสดุที่แบบเป็นเหมือน สักหลาดนิดนึงด้วยนะครับช่วยความหนึบด้วยและที่สำคัญคือนี่ครับ ตรงส้นเขาเสริม pad มาด้วยอ่ะ ตรงส้นเขาเสริม pad มาให้ด้วยนะครับเพิ่มความนุ่มตรง pad ที่เสริมมาเนี่ยนุ่มมากๆนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเดินปกติเราก็จะเดินลงส้นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลา เดินเนี่ยมันก็เลยทำให้ช่วย support เท้ามากยิ่งขึ้นเดินสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า saucony Shadow 500 Patchwork Pad คู่นี้นั่นเองนะครับ สวยว่ะ และนั่นก็เป็นข้อมูลนะครับพาไปรับชมสิ่งสวยๆ งามๆ อย่างเจ้าตัว saucony Shadow 5000 Patchwork Pack คู่นี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับสีสันมันแบบโอ้โห สวยนะ ในมุมผมนะถ้าไม่ขาวเลยก็ต้องแบบอย่างเงี้ย คือสีสันมันแบบออกแบบได้แบบน่ารักครับแล้วก็ดีไซน์คือเขาเรียกว่าเข้าใจทำนะเอาลักษณะเป็นผ้าลูกฟูกนะครับมาเย็บติดกันแล้วก็เป็นลูกฟูกหนาๆด้วยนะครับเอามาเย็บติดกันแบบหลากๆสีเอามาปะๆกันอย่างลงตัวนะครับคือมันไม่ได้ป่ามั่วนะถ้าสังเกตลองดูครับโซนตรงบริเวณ heel cup นะครับกับบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน match กันนะครับแล้วก็ตรงกลางบริเวณ upper ขอบๆตรงนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะครับแล้วก็ไล่ overlay นะครับสีชมพูเข้มนะครับโดยมีโลโก้ saucony Original สีฟ้านะแล้วก็บริเวณตรงด้านบนของ heel counter เนี่ยกับตรงรูร้อยเชือกก็จะเป็นสีเขียวผมว่าเขาแบบไม่ได้แปะมั่วคือมันเป็น pattern ด้วยนะมี pattern ของเขาอยู่นะครับแล้วก็ภายในก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ยพื้นสีเหลืองเขียวดำคือแบบ สวยแล้วก็เก๋มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจก็ลองไปดูนะครับนะตอนเนี้ย ราคาปกติมันอยู่ที่ 4,290 บาทนะครับตอนนี้โปรโมชั่นแบบโหลด 50-60% มั้งเหลือประมาณ 1,800 นะครับ 1,800 1,900 นะครับสำหรับเจ้าตัวหรือ 1,700 เนี่ยประมาณเนี้ยแต่ไม่ถึง 2,000 อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มองอยู่นะครับผมว่าน่าสนใจนะแล้วก็ที่สำคัญคือ มันบุได้อย่างนุ่มนะครับเป็นรองเท้าอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าใส่เดินได้แบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าใครที่ชอบความโดดเด่นไม่ซ้ำใครนะครับถ้าใครเบื่อที่จะแบบเดินไปทางไหนก็เจอแต่ แซมบ้าเดินไปทางไหนก็เจอแต่ New Balance เจอแต่แบบ Nike Dunk เจออะไรเงี้ยลองหันมามองดูครับมี saucony Originals นะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้เลยนะครับ saucony Shadow 5000 ผมว่า แม่งเท่ดีนะครับสวยมากๆเลยลืมบอกที่มาครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นโปรโมชั่นนะครับของร้าน Rev Runner ฉลอง 8 ปีนะครับที่ซื้อ 1 แถม 1 นะครับผมก็ได้จัดเจ้าตัว Hoka Mafate Speed 2 มานะครับแล้วก็เลือกแถมคู่นี้มาให้ภรรยาแต่ว่าพอเอาไปเซอร์ไพรส์แล้วปุ๊บภรรยาบอกว่า ฉันใส่ไม่ไหว นะเพราะฉะนั้นก็เลย ถ้าใครสนใจนะครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนนะแต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครสนใจเจ้าตัว Saucony Shadow 5000 นะครับ คู่นี้ไซส์ 6 US นะ38.5 แล้วก็ 24 เซน ถ้าใครใส่ได้อยากซื้อเป็นของขวัญให้แฟนให้แม่บ้านหรือว่าผู้หญิงท่านใดที่กำลังมองอยู่นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะ ขายถูกกว่าป้ายกว่าลดราคาเยอะอีกนะครับ เอาเป็นว่าพันต้นๆก็เอามาไปเลยเอ้ย เอาเป็นว่าแค่ 1,000 ต้นๆ ก็รับไปเลยแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างหรือว่าแอบมาขายของบ้างนะครับ จาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ เร็ว ไม่ถึง 1,500 มาเอาไป